แนะนำซอฟต์แวร์เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากบริษัท DTM DTA สนับสนุนโดย DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่ลำจิโกไอทีครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากบริษัท DTM DTA วันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปแรกเนี่ยเราพูดถึงผลิตภัณฑ์จาก 3D Connection นะครับ ที่เป็นเมาส์เพื่อการออกแบบ 3 มิติ วันนี้มาเป็นซอฟต์แวร์บ้าง เพราะว่าบริษัท DTM DTA เนี่ยเขาก็มีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงานออกแบบด้วยเช่นกันนะครับ และพี่ที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่คือพี่อิดจาก DTM DTA ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่อิดครับซอฟต์แวร์ที่จะแนะนำวันนี้ชื่อซอฟต์แวร์อะไรครับ
ชื่อว่า Siemens NX ครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ
นี่นะฮะส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงซอฟต์แวร์งานออกแบบ
นะครับ
2 มิติ 3 มิติ หลายคนนะฮะรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่เราเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าส่วนใหญ่เขาก็เราจะรู้จักโปรแกรมอย่าง 3D Studio Max
ครับผม
หรือว่า AutoCAD ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
Siemens NX แตกต่างจากซอฟต์แวร์แบบที่ชาวบ้านทั่วไปใช้ยังไงครับ
ก่อนอื่นเราต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อน คือ Siemens NX เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นระดับ
ครับ
High End High End ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่มีความสามารถสูงเมื่อไปเทียบกับตัวอื่นๆนะตัวอื่นอาจจะอยู่ระดับ
ฮะ
Middle End หรือว่า Mid Range นะก็คือระดับกลางนั่นเอง
ครับ ฮะ ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจ้า Siemens NX เนี่ยเป็นระดับ
ฮะ
top 3 เลย
โอ้โหนี่ถือว่า
ของโลกเลย นะครับคืออยู่ระดับบนๆเลย
เป็นระดับบนๆเลยซึ่งก็จะถูกใช้ในงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ครับผม
ผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังๆทั่วโลก
ใช่ต้องบอกอย่างว่ามันสามารถที่จะใช้ได้ทุกๆอุตสาหกรรมไม่
ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
ใช่ครับ
ได้หมด
ได้หมด
ครอบคลุมหมดเป็นซอฟต์แวร์ระดับมืออาชีพขั้นสูงอย่างแท้จริง
อย่างนั้นก็ไม่ผิดครับ
นะ ถามว่าออกแบบอะไรได้บ้างโอ้โหผมไปดูรายชื่อ list ลูกค้าที่ใช้ซอฟต์แวร์ของ Siemens NX นะฮะ
ครับ
ไล่มาตั้งแต่ consumer product นะครับพวกแบบอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วไปจนถึงเครื่องจักรในสายงานอุตสาหกรรมก็ออกแบบเครื่องจักรได้ไปถึงออกแบบ
ครับผม
automotive อย่างพวกรถยนต์ก็ออกแบบไปจนถึงอากาศยานครับโอ้โหลูกค้าเขามีตั้งแต่ระดับชาวบ้านไปจนถึงระดับแบบออกยานอวกาศกันเลยอะ
ครับผม
ถึงขั้นนั้นเลยแสดงว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้มีความสามารถในการทำงานสูงมากๆ Siemens NX มีคุณสมบัติเด่นๆอะไรบ้างครับ
ข้อแรกก่อนเลยก็คือ Siemens NX เนี่ยอย่างที่บอกคือมันใช้ได้ในทุกอุตสาหกรรมนะครับถ้าเรามองชิ้นส่วนนะหรือว่า
ครับ ครับ ฮะ
Product หรือว่าชิ้นงานอะไรก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยอย่างแรกเลยมันทำได้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกถ้าเราเห็นรถยนต์นะ
ครับ อืมฮะ
คือทุกๆชิ้นส่วนในรถยนต์เนี่ยผมเชื่อว่า 80-90% เนี่ย
ครับ
ถูกออกแบบได้จาก NX
โอ้โห
เกือบทั้งหมดเลยครับเครื่องยนต์
นะฮะ ครับ
ภายในก็ดีนะครับ
ฮะ
ชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆ NX ได้หมด
ทั้งหมดออกแบบได้ทั้งคันเลย
ทั้งคัน
นะฮะตั้งแต่ล้อยันหลังคายันเสาอากาศวิทยุ
โอ้ได้หมด นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเรามองสิ่งที่รอบตัวเราครับหลังก็คือ
ครับ
consumer product
ครับ
ง่ายๆเลยขวดน้ำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันที่เราดื่มกินกันเนี่ยครับ
บรรจุภัณฑ์แพ็กเกจจิ้งทั้งหลายแหละ
packaging ต่างๆนะครับก็ถูกออกแบบและผลิตจากเจ้าตัวนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช้ซอฟต์แวร์ NX เช่นกันนะฮะ
รวมไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลหนัก
ครับ โอ
นะครับรถแทรกเตอร์ก็ดีนะครับเรือก็ได้
้ โห ครับ
นะครับเพราะว่ามันก็จะมีโมดูลเฉพาะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือเครื่องจักรกลหนักหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนแบบ
นี่
full scale ใหญ่อย่างที่พี่หลามพูดไปก็คืออากาศยาน
ฮะ โอ้
เครื่องบินนั่นเองครับใกล้ตัวเรามากเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นโครงจะเป็นปีกเครื่องบินชิ้นส่วนเครื่องบินเครื่องยนต์เบาะภายในต่างสามารถที่จะออกแบบและดีไซน์ได้หมด
ครับผม นี่ ได้หมดเลยพี่อิดเล่าให้ผมฟังก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายคลิปนี้กันนะครับบอกว่าในซอฟต์แวร์
นะครับ
Siemens NX เนี่ยเขาจะมีเป็นโมดูลสำหรับงานออกแบบด้านต่างๆเช่นรถยนต์เนี่ยคุณจะออกแบบเครื่องยนต์เขาก็จะมีโมดูลสำหรับชุดออกแบบเครื่องยนต์
ครับ ใช่ครับ
มีผนังเสื้อสูบขึ้นมาคุณจะทำทางเดินน้ำฝาสูบวาล์วเป็นแบบไหนวิ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกอย่างเคลื่อนที่ยังไงแล้วมันจำลองการเคลื่อนไหวได้ด้วย
ได้ครับ
เพื่อให้เห็นว่าซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยเวลาออกแบบแล้วเนี่ยสิ่งที่เราออกแบบขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำงานได้จริง
ใช่จะได้เป็นการ
นะ
make sure สำหรับบรรดาเหล่าผู้ออกแบบหรือว่า engineer ทั้งหลายว่าเมื่อทำแอนิเมชันให้เห็นแล้วเคลื่อนที่ยังไงรถยนต์สตาร์ทเครื่องแล้ว
ฮะ ครับผม ฮะ
ชิ้นส่วนไหนมันติดกันบ้างชนกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้
นี่โอ้โห ใช่ไม่ใช่แค่ออกแบบอย่างเดียวนะครับต้องใช้งานได้จริงและทำงานได้จริงด้วย
ครับ ครับผม
คุณสมบัติต่อมาครับ
ต่อมาก็คือเรื่องของ interface ของซอฟต์แวร์
นี่
นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย
ครับ ครับ
เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นหน้าตามีไอคอนมีปุ่มต่างๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับนั่นหมายความ
ฮะ โอ้โหงานซอฟต์แวร์เพื่องานออกแบบนี่รับรองเครื่องมือนี่เป็นร้อยครับ
ใช่ นะครับอย่างที่ได้เกริ่นในแรกคือมันเป็นซอฟต์แวร์ทางด้านวิศวกรรม
<laughs> ฮะ
นะครับมันก็จะแตกต่างจากซอฟต์แวร์ที่ออกแบบพวกแอนิเมชันทั่วไปอยู่แล้ว
อืมครับ
ฉะนั้นความละเอียดมันจะสูงมาก
ครับผม
ไอคอนก็จะเยอะแต่
นี่
Siemens NX จะมีการจัดระเบียบไอคอนเป็นแบบ ribbon เป็น ribbon bar ก็คือเขาจะแยกกลุ่มเอาไว้ละ
เป็นกลุ่มๆเลย
เป็นกลุ่มๆเพื่อให้ตัวผู้ออกแบบ
ผู้ออกแบบ
สามารถที่จะเลือกใช้ได้ง่าย
โอ้ฮะ
นะครับและไอคอนเหล่านี้จะมีระบบ AI ด้วย นะครับ
มี AI อยู่ในชุดเครื่องมือด้วยเหรอครับเอาไว้ทำหน้าที่อะไรครับ
ใช่ครับ หมายความว่าเมื่อผมทำงานไป1วันมันก็จะทำการจำว่าไอคอนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้อะไรบ้าง
โอ้โหอันไหนเครื่องมือไหนที่เราใช้บ่อยๆเขาจะมีชุดริบบอนขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่แบบนำเสนอเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆเพื่อให้เราเรียกใช้ได้ง่ายขึ้น
แยกขึ้นมา ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้เป็นตัวที่ใช้บ่อยๆแต่เป็นตัวที่น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำ
สมมติเราทำขั้นตอนที่1ต่อไปเราต้องทำขั้นตอนที่2ตามมาแน่นอนเอาตัวนี้มาให้เลย
ใช่เขาจะเดา ใช่ครับ
นี่คือความสามารถของ AI ที่ซ่อนอยู่ใน Siemens NX ตัวนี้โอ้โหถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ลึกล้ำมากๆ
ใช่ครับ ใช่แต่อย่าง Siemens เนี่ยก็จะมีธีมให้เปลี่ยนได้ด้วย
โอ้เปลี่ยนธีมได้ด้วย
เปลี่ยนธีมได้นะครับ
นี่ห่วงใยคนใช้โปรแกรมมากเลย
บางคนชอบธีมสีแบบซีดๆหน่อยก็จะธีมสีปกติ
อ่า
บางคนชอบ dark mode ก็ดำๆหน่อยก็จะเปลี่ยนธีมได้นะครับ
ครับ อือหือ นี่เอาใจผู้ใช้มากๆเลย
อีกหนึ่งคุณสมบัติของ Siemens NX ที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ชื่อว่า
ครับ
Synchronous Modeling
โอ้คืออะไรครับ
Synchronous Modeling จะเป็นเทคโนโลยีใช้สำหรับการแก้ไขชิ้นงานหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
อืมครับ
ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ Siemens NX ที่เป็นเจ้าเดียว
ครับ
ที่ทำงานในวงการนี้ได้
ครับ
มันยังมีอีกหลายโปรแกรมที่สามารถทำได้
บางบริษัทเขาก็ใช้ซอฟต์แวร์ยี่ห้ออื่นอยู่
ใช่ก็จะเป็นปัญหาว่าอ้าวลูกค้าใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับซัพพลายเออร์ใช้อีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ โอ้
หรือแม้กระทั่งในแผนกเดียวกันใช้ซอฟต์แวร์หนึ่งอีกแผนกหนึ่งใช้อีกซอฟต์แวร์หนึ่งก็มี
โอ้โหมันจะมีปัญหาตอนเอาชิ้นงานจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปแก้บนอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง
ใช่ครับก็ปัจจุบันทำยังไงปัจจุบันก็ต้องใช้วิธีการแปลงไฟล์
ใช่ไหมฮะ โอ้
ใช้วิธีการ save as นามสกุลอะไรต่างๆ
ฮะ
Synchronous Modeling มันไม่สนใจเลยว่าชิ้นงานเหล่านั้นจะมาจากซอฟต์แวร์อะไร สามารถเอาเข้ามาใน Siemens ปุ๊บแก้ไขได้เลย
โอ้โห
ไม่สนใจประวัติ ไม่สนใจฟีเจอร์ ขอแค่มีตัวชิ้นงานเอาเข้ามาได้ปุ๊บแก้ไขได้หมดเลย
นี่แล้วรายละเอียดอยู่ครบถ้วนไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปพอเราออกแบบผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นขบวนการอื่นๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างซอฟต์แวร์ทั่วๆไปเราก็ต้องวิเคราะห์แล้วจัดการกับมันอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เราออกแบบมามันใช้งานได้จริงไหม
ครบถ้วน ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งขั้นตอนของการผลิตงานต้นแบบก็ต้องไปหาวิธีการ output ออกมาเองใช่ไหมฮะเพราะงานออกแบบทั่วไปส่วนใหญ่ก็ได้มาเป็นไฟล์
ก็ใช่ เป็นไฟล์
แต่ Siemens NX ไม่ใช่แค่นั้นครับ Siemens NX เนี่ยจัดการให้คุณตั้งแต่งานออกแบบเสร็จแล้วนะครับช่วยคุณในเรื่องของการผลิตชิ้นงานต้นแบบด้วย
ใช่ครับ
นะเขาทำงานยังไงครับ
เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้ว
ครับ
เราได้ CAD ไฟล์มา 1 ตัวอาจจะเป็น 1 ตัว
ครับผม
2 ตัว หรือเป็น assembly ที่เป็นชุดใหญ่ก็แล้วแต่
ครับ
เราก็จะสามารถ transfer ข้อมูลจากตัว CAD หรือว่าตัวดีไซน์เนี่ยไปสู่อีกหมวดหนึ่งนะครับชื่อว่าโหมด
ครับ
manufacturing
นี่ครับ
นะครับหรือว่าศัพท์ที่เหล่าบรรดาวงการเนี่ยเขาใช้ก็คืองาน CAM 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 นะครับ
ครับผม อ๋อฮะ
งาน CAM คืออะไรก็เราจะนำโปรแกรม Siemens NX เนี่ยไปควบคุมเครื่องจักรอีกทีหนึ่งเครื่องจักรก็คือที่เราใช้ในการผลิต
ครับ ฮะ
ปัจจุบันก็มีหลายตัวเลยที่สามารถผลิตตัว mock up หรือว่าต้นแบบได้
อืมครับผม
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น 3D print
เดี๋ยวนี้ก็ 3D print จะปริ้นเป็นพลาสติกก็ได้ปริ้นเป็นโลหะก็ได้ครับผมฮะ
แน่นอน เป็นโลหะก็ได้แล้วใช่ไหมครับ อันที่ 2 ก็คือเครื่องจักร CNC เลย
โอ
ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลย
้ งานขึ้นมาเลย
กัดงานกัดเหล็กกัดอลูมิเนียมได้หมดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเป็น
ครับ ฮะ
robot
นี่
นะครับ เราก็สามารถที่จะคุม robot ให้มันเคลื่อนที่ตามสิ่งที่เราออกแบบไว้ก็ได้
ฮะ โอ้
นะครับเขาก็จะมีการแปลงจาก
นี่ครับ
CAD ไฟล์ที่เห็นเป็นชิ้นงานสวยๆเนี่ยแปลงไปเป็นโค้ดชนิดหนึ่ง
ครับ ไปสั่งงานเครื่องจักรให้ผลิตออกมาเป็นชิ้นงานต้นแบบได้
ใช่ ใช่ครับ เจ้า Siemens NX เนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องจักรให้เราเลือกใช้ได้อยู่แล้ว หลากหลายมาก
ฮะ โอ้โห
CNC นะครับ
ฮะ
robot แต่ละยี่ห้อเขามีให้ด้วยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปโหลดมาจากที่อื่นหรือว่าไม่ต้องมาเขียนขึ้นมาใหม่เราโหลดจากโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเราก็ทดลองเลย
ครับ แล้วก็สั่งงานควบคุมได้ด้วย
ใช่มันก็เราจะทำล้อแม็กสักหนึ่งวงเป็นต้นแบบเนี่ยนะครับเราก็ลองดูเลยว่าเราเอาล้อแม็กเราไปวางในเครื่องจักรไซส์นี้วางได้ไหม
นะครับ ฮะ ครับ อืม
นะครับแล้วถ้ามันกัดออกมาแล้วเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่
ฮะ โอ้โหคำนวณให้เสร็จสรรพ
นะครับมีจุด คำนวณได้ด้วยนะ
ครับผมฮะ
แล้วก็มีจุดผิดพลาดเครื่องจักรวิ่งไปชนอะไรไหมอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเช็คดูก่อนได้
อืมนะ
นะครับนี่คือในโหมดของ Manufacturing ก็อีกหนึ่งความสามารถของงานหรือว่างาน
ครับ
Manufacturing
ครับ
ที่เจ้า Siemens NX เนี่ยมันสามารถทำได้
ครับ
นะครับก็คือในเรื่องของงานที่เป็นแม่พิมพ์
โอ
นะครับคือ้ปัจจุบันเนี่ยถ้าในวงการเนี่ยจะรู้จักเลยว่ามันจะมีแม่พิมพ์อยู่ 2 ชนิด
ครับ
แม่พิมพ์พลาสติกกับแม่พิมพ์โลหะ
ฮะ
Siemens NX สามารถที่จะออกแบบหรือว่าจัดการดีไซน์หรือว่าทำกระบวนการต่างเกี่ยวกับเรื่องของแม่พิมพ์ได้ครบวงจรเกี่ยวกับแม่พิมพ์
อืม นี่นอกจากทำ
นะครับ
mock up หรืองานต้นแบบได้แล้วนะครับยังออกแบบแม่พิมพ์ได้ด้วย
แม่พิมพ์เพราะว่าชิ้นงานที่ต้องทำด้วยแม่พิมพ์ก็อย่างเช่นขวดอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ ครับผม
มันก็ต้องมีแม่พิมพ์สำหรับ
ใช่
เป่าขวด
ฮะ
นะครับหรือถ้ารถยนต์เราคิดง่ายชิ้นส่วนฝากระโปรงชิ้นส่วนประตู
ครับ
ก็ต้องปั๊มขึ้นมาจากเหล็ก
ใช่
นะครับก็เราคงไม่สามารถผลิตทีละชิ้นละชิ้นเราก็ปั๊มปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมาฉะนั้นไอชิ้นงานที่ต้องผลิตซ้ำๆกันในหลายชิ้นแบบนี้จะต้องใช้แม่พิมพ์ฉะนั้น
ใช่ ฮะ แม่พิมพ์
Siemens NX ก็จะมีโมดูลเฉพาะในเรื่องของแม่พิมพ์
ซึ่งมันจะช่วยให้ง่ายขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเราดีไซน์ผลิตภัณฑ์เสร็จเราต้องไปดีไซน์แม่พิมพ์อีก <laughs> ใช่ไหมฮะต้องไปออกแบบวิธีการทำแม่พิมพ์ว่ายังไงมันจะต้องเป็นแม่พิมพ์แบบไหนถึงจะผลิตงานชิ้นงานแบบนี้ได้
ใช่ครับ Siemens NX ก็จะมีไอคอน
อ่า
จัดเรียง step ไว้ให้เลย
อันนี้คือเราพอเราได้ต
ชิ้นงาน
ัวดีไซน์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถบอกว่าอยากได้แม่พิมพ์ตัวนี้
อยากได้แม่พิมพ์ใช่ครับเขา
มันก็จะดีไซน์เป็นแบบคร่าวๆขึ้นมาให้เราเลย
ก็จะมีตัวต้นแม่พิมพ์ต้นแบบให้ก่อน
โอ้โห
แล้วเราค่อยไปแก้ไข
นี่
detail รายละเอียดเอาทีหลัง
ฮะ
คือเราไม่ได้ทำตั้งแต่แรก
ฮะ
เราเขาเรียกว่าเป็นแบบ standard part
ใช่ครับ
ของแม่พิมพ์แต่ละชนิดให้อยู่แล้ว
ก็จะช่วยให้งานออกแบบไปสู่งานชิ้นงานต้นแบบเนี่ยทำได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับแล้วก็เน้นเรื่องของลดการผิดพลาดในการทำงานจริงด้วย
ก็ โอ้ลดข้อผิดพลาดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับคืออาจจะไม่ใช่คุณผู้ชมที่เป็นคอน
ใช่ครับ
sumer ทั่วๆไปเราอาจจะวันนี้เราอาจจะมาโฟกัสที่ระดับคนที่เป็นเจ้าของหน่วยงานที่จะต้องผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์หรือเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมในการผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าหากงานที่คุณทำงานอยู่นะครับคุณอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นวันนี้เนี่ยเรามานำเสนอเพื่อให้คุณได้รู้จักว่าถ้าคุณใช้
ครับ
Siemens NX เนี่ยงานของคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมมีความละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สามารถควบคุมเรื่องของการผลิตเรื่องของวัสดุเรื่องของข้อผิดพลาดเรื่องของความเหมาะสมของชิ้นงานได้ดีกว่าเดิมถ้าสนใจ
ได้
Siemens NX ขึ้นมาติดต่อพี่อิดได้ที่ไหนครับ
ก็ติดต่อได้ทางช่องทางอย่างแรกก็คือ Facebook ของ DTM DTA นะครับชื่อว่า Facebook ก็คือ
ครับผม
DTMTH
ครับผม
นะครับอีกช่องทางนึงคือช่องทาง
นะ
YouTube Channel
ฮะ
ครับ YouTube Channel ก็จะมีเหมือนเป็น tutorial ที่เราทำเอาไว้สอนสำหรับใครก็ได้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับเราเป็นสื่อออนไลน์ชื่อว่า
ครับ ใช่
DTM DTA Support
โอ้ ครับผมฮะหรือไม่ก็อาจจะเชิญทาง DTM DTA เข้าไปอธิบายให้ดู present ให้ดูก่อนว่าซอฟต์แวร์ Siemens NX เนี่ยจะช่วยปรับงานที่คุณทำอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นได้แค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับนอกจากนี้ยังไม่จบครับ Siemens NX นะครับหรือว่าในซอฟต์แวร์ในเครือของ Siemens เองเนี่ยยังมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของระดับการผลิตในสายการผลิตนะฮะคือต่อเนื่องเลยนะครับการทำงานเนี่ยชุดซอฟต์แวร์เขาจะทำงานต่อเนื่องกันเลยตัวนั้นจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนั้นจะทำงานต่อจากการทำเรื่องของ manufacturing แหละ
ครับผม
นะ manufacturing เราทำทุกเราทำ1ชิ้น
หนึ่งชิ้นขึ้นมาได้
นะครับล้อแม็ก1ชิ้นแต่ในการผลิตจริงเราต้องผลิตเป็นร้อยหรือเป็นพันชิ้นถูกไหมครับนั่นหมายความว่าวิศวกรที่จะต้องออกแบบลายผลิตเหล่านี้น่ะเขาก็ต้องมาคำนวณแหละคุณจะต้องมีเครื่องจักรกี่เครื่องคนที่อยู่ในลายผลิตกี่คนนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่ในการผลิตสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าคำนวณเองเนี่ยใช้เวลานาน
ครับ ใช่ ใช่ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็โหต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะมากของวิศวกรต้องเก่งบางครั้งวิศวกร error เองที่เรียก
อืม โอ้
human error ของวิศวกร
อันนี้เป็นเรื่องของทุกอุตสาหกรรมต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ต้องมีฉะนั้น
ครับ
ทำยังไงถึงจะลดพวก error เหล่านี้เพิ่มความแม่นยำไปก็จะมีซอฟต์แวร์ชื่อว่า Tecnomatix
Tecnomatix นี
Siemens Tecnomatix
่ ซอฟต์แวร์ตัวที่ 2 ที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Siemens Tecnomatix เปลี่ยนคนแนะนำด้วยนี่คืออาจารย์รุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์รุ่งโรจน์ครับ Tecnomatix มันทำหน้าที่อะไรครับซอฟต์แวร์ตัวนี้
ก็ในส่วนของ Tecnomatix จะประกอบไปด้วย
ครับ
3 ส่วนหลักๆส่วนที่เป็นเรื่องของการจำลองกระบวนการในโรงงานนะครับ
ครับ ครับผม
อันที่ 2 ก็คือจะจำลองเรื่องของขั้นตอนการทำงานของเครื่องจักร อันที่ 3 ก็คือเรื่องของการออกแบบมาตรฐานการทำงานของคน
โอ
มีด้วยกันทั้งหมด
้
3 ส่วนครับ
นี่ ลงไปตั้งแต่เครื่องจักรนะฮะไปจนถึงตัวคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานเลยเรียกว่าดูแลกันทั้งสายการผลิต
ครับ ครับ ใช่
ปรับจูนให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย
ใช่ครับ
นะครับเอาขั้นตอนแรกก่อนนะครับเรื่องของขั้นตอนการผลิต
ครับผมทีนี้ในส่วนของสายการผลิตนะครับในการออกแบบก็คือถ้าเราต้องการผลผลิต
นะ ครับ
เช่นเราคิดไว้ว่าในกระบวนการผลิตเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 ขั้นตอน เช่น มีการเตรียมการผสมแล้วก็การบรรจุนะครับ
ครับผม ครับผม
ใน 1 วันเนี่ยเราต้องการเอาพุตสัก500 หน่วยเนี่ยในแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำงานกี่นาที เราก็ใส่พารามิเตอร์เข้าไปว่ามันได้ไหมเช่นในตัวอย่างนี้ก็คือทำได้แค่
ฮะ ฮะ
478
ครับผม
ครับพอได้ 478 หน่วยต่อวันเนี่ย
ฮะ
แต่ต้องทำยังไง
อืม
เราก็ต้องไปหาจุดที่มันเป็นข้อกำหนด
อ่า
ของกระบวนการ
ครับผมเพราะว่าเวลาผลิตจริงๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความล่าช้าตรงจุดนั้นจุดนี้สุดท้ายเนี่ยเอาเวลาความล่าช้าทั้งหมดมารวมๆเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่ได้หรอกตามที่คุณตั้งเป้าเอาไว้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
478 ชิ้นต่อวันเนี่ย
ครับ
พอทำจริงๆเหลือเท่าไหร่ครับลองดูครับ
ครับผมพอลองทำจริงๆพอใส่เงื่อนไขเข้าไปเช่นเครื่องจักรมันมีการเสียแล้วก็ในเวลาในการที่จะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์จาก
อ่า ฮะ
A ไป B
ครับ
ก็มีเรื่องของการปรับตั้งเครื่องจักรนะครับก็เหลือแค่300
ฮะ นี่
ชิ้นต่อวันเอง
ผลิตจริงๆนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทดลองจริงเลยนะนี่คือใช้ซอฟต์แวร์คำนวณนะครับเจ้าตัว Tecnomatix เนี่ยจะคำนวณมาให้ว่า
ครับ
478 ที่คุณคาดหวังคุณจะได้แค่ 301 พอได้แค่
ครับ
301 เราก็ต้องมาแก้ปัญหา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเราจะทำยังไง
ก็ต้องหาว่าจุดปัญหาในกระบวนการเนี่ยซึ่งมีมันเป็นร้อยเป็นพันห่วงโซ่เนี่ย
ฮะ ครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหน
นี่ดูออกมาเป็นกราฟแบบนี้เลย
ครับผมเป็นกราฟ
สมมติเราแบ่งออกมาเป็น3โซนใหญ่ๆก็คือเตรียมวัตถุดิบ
ครับผม ใช่ครับ
ผสมนะฮะแล้วก็แพคเกจจิ้งตรงนี้ที่เห็นแถบสีเขียวนะครับตรงส่วนผสมเนี่ย
ครับ ครับ
ใช้กราฟสีเขียวนี่คือระยะเวลาการผลิตนานกว่าส่วนอื่นเลย
ใช่ครับ
นี่แหละต้องแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ ต้องแก้ปัญหาตรงนี้เช่นก็ปรับปรุงให้กระบวนการ
โอ้
mix เนี่ยมันทำงานได้เร็วขึ้นทำยังไงก็ได้หรือที่สองเพิ่มหม้อ mix ใหม่เลยแต่มันต้องมาดูว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม
โอ้ นี่จะเพิ่มเครื่องจักรจะเพิ่มคนในการผลิตส่วนนี้หรือจะปรับปรุงส่วนใดก็ตามแต่เราต้องใส่พารามิเตอร์ใหม่เข้าไป
ถ้าเราจะ ใช่ครับ ใช่ ครับผม
แล้วให้ระบบมันคำนวณทำเสร็จแล้วต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคุ้มไหมที่จะลงทุนเสร็จแล้วสิ่งที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นความเร็วที่ได้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
จะได้เป้าหมายตามที่ตั้งไว้ไหม
ใช่ครับ
โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องจักรมาลองจริงๆ
ทีนี้พอเราทำการปรับปรุงแล้วเนี่ยพอเราได้ตัวเลขมาว่าเครื่องจักรเนี่ยต้องเร็วขึ้นเช่นใน1นาทีถึงจะได้ผลผลิตตามที่ต้องการเพิ่มอีก200หน่วยตามที่ต้องการให้ได้ 500 เราก็ต้องยืนยันผลยังไงว่ามันได้ก็ต้องไปเข้าตัวโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเรียกว่าตัว
ฮะ ครับ ฮะ
process simulation
นี
เพื่อให้เห็นว่าในหนึ่งเวลาที่เราคุยกันไว้
่ ครับ
เอาชิ้นส่วนใส่เข้าไปปรับตั้งชิ้นส่วนเชื่อมอะไรพวกนี้นะ
ครับ ฮะ
เราก็มาดูว่าในหนึ่งขั้นตอนการทำงานที่คุยไว้ว่าใน1นาทีต้องทำเสร็จเนี่ยมันเสร็จจริงไหมแล้วใครต้องทำอะไรบ้าง
นี่
อุปกรณ์ตัวไหนต้องทำอะไรบ้าง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ simulation นะครับ จำลองให้เห็นตรงบริเวณที่ส่วนของการทำงานจุดนั้นจริงๆนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เครื่องจักรแต่ละตัวทำงานอยู่ใน position ที่เหมาะสมไหม
ครับ
ทุกอย่างสามารถทำงานได้ในเวลาอันรวดเร็วถูกต้องหรือยัง ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ปรับเปลี่ยนกันตรงนี้
ใช่ครับ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้
ใช่ใช่
ตรงนี้จะมีประโยชน์มากๆ จากขั้นตอนนี้ไปไหนต่อครับ
ในส่วนของการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่วัตถุดิบไม่ใช่มีการขนส่งไม่ใช่มีการเรื่องการจัดเก็บอย่างเดียวไม่ใช่มีแค่เรื่องของเครื่องจักรที่ต้องทำงานโน่นนี่นั่น
ครับ ฮะ ครับ
ยังมีเรื่องของคนด้วยครับ
ใช่แล้ว
มีเรื่องของคนนะ
นะฮะ
เราก็จะมาดูแลเรื่องของการออกแบบมาตรฐานการทำงานของพนักงาน
โอ้โห
ว่าต้องทำอะไรบ้างต้องเดินไปที่ไหน
ฮะ
หยิบยังไงน้ำหนักที่หยิบเนี่ยมากน้อยเกินไปไหมนะครับเพื่อที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยของพนักงานให้ทำงาน
โอ้โหนี่ ฮะ ใช่ดูแลเป็นเรื่องถึงความปลอดภัยของชีวิตและก็สุขภาพของคนทำงานด้วยนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้นะครับเราก็แผนกนี้ทำงานต้องแบกของเข้ามาย้ายมาวางจุดนี้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยแบกของทุกวันแบกของทุกวันผ่านไปแค่
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ
2-3 ปี
ครับ
หลังเสีย
ใช่
ทำงานไม่ได้ต้องไปหาคนใหม่มาอีกนะฮะ
ใช่ก็ต้องมาสอนงานใหม่อีก
เริ่มต้นกันใหม่หมดโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเราห่วงใยสุขภาพคนทำงานด้วยอยากให้เขาทำงานกับเรานานๆนะฮะถ้าสมมติเขายกของมีน้ำหนักเยอะไป
ครับครับ ครับ ก็ในโปรแกรมก็จะออกรายงานออกมาว่าในส่วนนี้น้ำหนักเยอะเกินไป
ครับผม
นะครับให้ทำการแก้ไขเราก็อาจจะลองทดลองปรับโหลดลดลงครับผม
เปลี่ยนตำแหน่งการเคลื่อนย้ายนะฮะหรือว่าใช้วัตถุทุ่นแรง
ใช่คือ ใช้เครื่องมือมาช่วยครับในการที่
อุปกรณ์ทุ่นแรงช่วยเข้าไปนะครับก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพของคนที่ทำงานอยู่ในจุดนั้นดียิ่งขึ้นโอ้ นี่อันนี้ดูแลได้ถึงทั้งคนเลยนะครับสุดยอดมากเลยครับ
ใช่ ครับผม
ถ้าอย่างนั้นครับ เราสามารถใช้ Siemens Tecnomatix เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับงานด้านไหนได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็อันที่หนึ่งเลยนะครับก็เป็นห่วงเรื่องของตั้งแต่ต้นเลยก็คือจะต้องให้เกี่ยวกับพวกนักศึกษาเนี่ยได้การมีการได้ใช้ก่อนเรื่องของการวางแผนการผลิตการออกแบบกระบวนการ
ครับ ฮะ โอ้ ฮะ
การออกแบบมาตรฐานการทำงานครับนี่คือส่วนที่จะต้องเอาไปใช้
ครับผม นี่ฮะ
ส่วนที่ 2ก็คือคนที่ดูแลเรื่องของการออกแบบกระบวนการผลิตจริงและในโรงงานวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
Industrial Engineering ต่างๆครับหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนการผลิตต่างๆครับผม
ครับผม นี่คือไม่ใช่แค่ว่าคนที่อยู่ในสายการผลิตเท่านั้นที่จะต้องใช้ Tecnomatix ตัวนี้จริงๆมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นการศึกษาเลย
ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาก็จะต้องเป็นลูกค้าของบริษัท DTM DTA ด้วย
ใช่ใช่
นะฮะก็คือคุณเอาซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วไปทำการเรียนการสอน
ครับ
ในห้องเรียนในชั้นการเรียน
ครับ
เสร็จแล้วคนที่ออกมาเนี่ยเขาสามารถเอาความรู้ความสามารถตรงนี้มาใช้ในงานการผลิตจริงในชีวิตจริงได้
ใช่ครับ ก็วางแผนว่าจะได้ไหมตามที่เจ้านายต้องการ100ชิ้นต่อวันมันได้ไหมครับก็มาวาง
โอ้โห ฮะแล้วไม่ใช่แค่ทำในเรื่องของงานสายการผลิตงานอุตสาหกรรมอย่างเดียว
เครื่อง ครับ ครับ
เอาไปใช้งานด้านอื่นๆได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม เช่นงานบริการนะครับที่มันมีช่วงต้นอาจจะมีจำนวนคิวเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยเราจะทดลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพิ่มอย่างเช่นเพิ่มสถานีบริการเพื่อให้คิวการรอเนี่ยมันน้อยลงครับในโรงพยาบาลสมมุตินะครับ
ครับ ฮะ ครับ
คนไข้ต้องมารอจำนวนมาก
ครับ
ครับเราจะทำไงให้คนไข้เนี่ยกระจายเข้าไปในตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อลดเวลาการรอคอยครับผม
โอ้ นี่แหมผมอยากรู้จริงๆในบ้านเรามีโรงพยาบาลไหนที่ใช้วิธีการแบบนี้ในการวิเคราะห์การทำงานบ้างหรือยังครับ
ครับก็
เริ่มมียังครับ
เริ่มมีแล้วเขาก็ไปดูเรื่องของทำยังไงให้มันบริการได้เร็วนี่แหละนะครับเรื่อง
นะฮะ
ก็คือการจัดการเรื่องของ Lean Management
โอ้โห
ครับผม
นี่
ก็ที่โรงพยาบาลชลบุรีก็เป็นจุดแรกๆที่เอาตัวซอฟต์แวร์ไปใช้
นะฮะ เริ่มแล้ว นี่ครับแล้วก็สามารถแก้ปัญหาสิ่งที่เคยเป็นมานานนะอย่างเช่นมันไปคอขวดตรงไหนนะคนเข้ามาจากคนไข้นอกเนาะ OPD เข้ามาปุ๊บมันอยู่ตรงลงทะเบียนนานมากอะไรเงี้ยก็ไปปรับปรุงพัฒนาตรงนั้นขบวนการขั้นตอนต่างๆอย่างเวลาผมไปบางโรงพยาบาลนะฮะก็บางทีคุณหมอเขาจะออกแบบวิธีการเอาไว้ก่อนเลยเช่นว่าถ้าเราต้องไปรอเจาะเลือดรอผลแลบ1ชั่วโมงไปถึงเราเจาะเลือดก่อนเลยแล้วถึงเวลาค่อยรอพบหมอแล้วดูผลแลบทีเดียว
ครับผม ครับ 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 ครับผมครับเพิ่ม ครับ ครับ
มันจะได้ประหยัดเวลาตัวอย่างหนึ่งนะครับของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรามีปัญหาเรื่องของโควิด -19 ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วทุกหน่วยงานจะต้องออกแบบเรื่องของ social distancing นะครับว่าคนทำงานเนี่ยถ้าจะเริ่มเปิดออฟฟิศทำงานกันใหม่คราวนี้จะต้องทำงานโดยที่มี social distancing ด้วย
ครับ
เราสามารถใช้Tecnomatix ของ Siemens นะครับออกแบบได้ด้วย
ก็ในส่วนของ Plant Simulation นะครับเอามาช่วยในการหาว่าจุดไหนนะที่พนักงานเข้าใกล้กันเกิน
ครับ
1.5 เมตรนะครับแล้วก็บันทึกเอาไว้ว่าจุดนี้มีปัญหาพอมีปัญหาปุ๊บเราก็ดูซิว่าเอา
นี่ฮะ ครับ
partition มากั้นได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้นะครับเราจะอาจจะลดเรื่องดีไซน์การทำงานใหม่ให้พนักงานประจำจุด
ครับ
ไม่ต้องให้เขาย้ายไปย้ายมาไม่งั้นมันเกิดจุดตัดกันหรืออาจจะใช้ อุปกรณ์ช่วยเช่นรถในการขนส่งชิ้นงานแทนที่พนักงานจะต้องเดินไป
ครับ
เพื่อให้พนักงานรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยจากตัวโควิดครับผม
นี่ ใช่ ใส่วิธีแก้เข้าไปจนกระทั่งพื้นที่ที่มัน มีสีแดงเนี่ยหายไป
ใช่
นี่ก็คือครบสูตรในการทำ Social Distancing แล้ว
ใช่ครับ
อย่างในหน้าจอตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการจำลองโรงงาน 1 โรงงานเลย Factory 1 อันเลย
ใช่ครับใช่ ใช่
ไล่ไปตั้งแต่การขนส่งวัตถุดิบมาหน้าโรงงาน
ใช่ ครับผม
นะฮะ แล้วก็จำลอง process ของการ Input ลำเลียงเข้าไปนะฮะแล้วไปสายการผลิตลายต่างๆซึ่งเราสามารถตามลงไปวิเคราะห์ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ลำเลียงเข้าไปเลยครับผม ครับ ครับ ใช่ใช่เราสามารถใส่พารามิเตอร์ต่างๆที่ใส่เข้าไปในของจริงนะครับเช่นเวลาการผลิตต่อชิ้นเช่นเวลาประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรเรื่องของระยะทางการเดินของคน
ฮะ ครับ ฮะ
เรื่องของระยะการลำเลียงของวัตถุดิบต่างๆ
โอ้ซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมครับอาจารย์นี่
ครับผมครับผมครับนี่ครับเราจะดูว่าคนทำงานที่ไหนบ้างนะครับ
โอ้โหนี่ฮ่าโอ้
หรือว่าชิ้นงานมันผ่านไปยังจุดไหนบ้าง
ฮะ ผมบอกก่อนนะที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ซิมซิตี้นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ของจริงนะฮะของจริงเลยแล้วสามารถทำให้เราวิเคราะห์ค่าผลลัพธ์ต่างๆออกมาแล้วปรับปรุงการทำงานให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มากขึ้นได้
ใช่ทำให้คนที่จะจ่ายเงินเขามั่นใจว่าถ้าเขาลงทุนไปแล้วมันจะได้ผลคุ้มค่าตามที่เขาลงทุนครับผม่
นี โหสุดยอดมากนะครับ Tecnomatix ของ Siemens นะครับใช้งานคู่กันกับ Siemens NX ตั้งแต่สายการผลิตเริ่มต้นออกมาเลยแล้วก็รวมไปจนถึงการผลิตทั้งหมดรวมไปถึงการวิเคราะห์ต้นทุนทุกอย่างความเหมาะสมเรื่องของพนักงานเรื่องของเครื่องจักรเรื่องของเครื่องมือเบ็ดเสร็จออกมาเนี่ยคุณจะได้งานที่มีประสิทธิภาพ
ใช่
ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วทำได้เต็มประสิทธิภาพตามที่คุณต้องการนี่คือการออกแบบระบบสายการผลิตหรือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ต้นจนจบ
จนจบเลย
นะฮะแบบสมัยใหม่นี่หน่วยงานใดก็ตามแต่นะครับที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่คุณทำงานอยู่ได้นะครับติดต่อมาได้เลยที่
ครับ
DTM DTA นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ไว้ด้านล่างนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Facebook Page รวมไปถึงหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับอยากได้ซอฟต์แวร์เพื่อการออกแบบแบบสมัยใหม่แบบนี้ให้นึกถึง DTM DTA
ครับ
ขอบคุณอาจารย์รุ่งโรจน์ครับ สนับสนุนโดย DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software